ล่าสุดเอาแล้วจ้า วอลเลย์บอลเวิลด์ยกสาวไทยเป็นราชินีแห่งทวีปเอเชียจ้า โอ้โห ทุกคนเชียร์กันหรือบ่ เมื่อคืนนี้ลุ้นแทบขาดใจหรือบ่เนาะทุกคน โอ้ และเนาะ เพิ่นก็จะมีข่าวมาว่า อีกนับถอยหลังอีก 9 วันเนาะ จะได้ไปชิงแชมป์ จะได้ไปแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก โห ทุกคน โอลิมปิกนี่คือทั่วโลกเนาะทุกคน คือต้องแบบเซตต่อเซตเลยอะ เดี๋ยวอีก 9 วันอีกจะไปหั้นไปนี่ โอ้โห พบพ้อกับแต่ละประเทศอะ มีแต่คนเก่งๆ แล้วประเทศไทยก็เก่งอยู่แล้วเนาะทุกคน ออนก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งคลิป ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า คลิปนี้จ้า
วอลเลย์บอลเวิลด์ยกย่องสาวไทยเป็นราชินีแห่งทวีปเอเชีย แต่วอลเลย์บอลเวิลด์ตารางโหดไปนะ รายการต่อไป วันนี้จะมาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ฟังให้จบทุกคนจะได้รู้โปรแกรมในสถานีต่อไปของสาวไทยนะ หลังจากเมื่อวานที่สาวไทยคว้าแชมป์เอเชียในปี 2023 ได้นะคะ แบบอึดทนสู้มากๆ ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะ ทุกแพลตฟอร์มของเขาเลยนะ ได้โพสต์ค่ะว่า Queen of Asia Thailand นะคะ กล่าวว่าทัพสาวไทยเป็นราชินีของทวีปเอเชียค่ะ และทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ได้กล่าวอีกนะคะว่า ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านเรา เพราะพวกเขาชนะชิงแชมป์เอเชีย 2023 ต่อหน้าแฟนๆ ของพวกเขา ในครั้งสุดท้ายที่พวกเขาชนะ นั่นก็คือปี 2013 และทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ได้เขียนข่าวเรื่องนี้เลยนะคะ โดยมีหัวข้อว่า Thailand Regain Asian Championship Gold after 10 years ก็คือสาวไทยเนี่ยคว้าเหรียญทองชิงแชมป์เอเชียอีกครั้งในรอบ 10 ปี ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ยังกล่าวอีกนะคะว่าไทยเอาชนะจีนในการแข่งขันทั้งหมด 5 เซต เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ ในการครองตำแหน่งสูงสุดของทวีป ประเทศไทยกลับมาสู่จุดสูงสุดของโพเดียมของทวีปเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อหน้าแฟนๆ มากกว่า 5,000 คนที่จังหวัดนครราชสีมา และสาวไทยก็ไร้พ่าย 7 นัดรวด แต่ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ได้กล่าวนะคะว่า ผู้เล่นจีนและญี่ปุ่นพักผู้เล่นชุดหลัก เพื่อไปลุยต่อในรายการคัดโอลิมปิก มาถึงเรื่องนี้สถานีต่อไปนั่นก็คือการคัดเลือกโอลิมปิก มีเวลาอีก 9 วันเท่านั้นนับจากนี้นะคะ นับถอยหลังจากนี้ 9 วัน เราจะเริ่มการแข่งขันคัดโอลิมปิก หรือที่เรียกกันว่า Road to Paris Olympic Qualifier เส้นทางสู่ปารีสโอลิมปิกรอบคัดเลือก การแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกจะเกิดขึ้นในวันที่ 16 ถึง 24 กันยายนนี้นะคะทุกคน มีเวลานับถอยหลังกันอีก 9 วันเท่านั้น โดยในรายการคัดโอลิมปิกนี้นักกีฬาทุกทีมถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม แต่ละกลุ่มจะต้องไปแข่งที่ประเทศเจ้าภาพ 3 ประเทศ นั่นก็คือกลุ่ม A แข่งที่ประเทศจีน กลุ่ม B แข่งที่ประเทศญี่ปุ่น และกลุ่ม C แข่งที่ประเทศโปแลนด์ กลุ่ม A ที่แข่งที่ประเทศจีนมีจีน เซอร์เบีย โดมินิกัน เนเธอร์แลนด์ แคนาดา เช็ก เม็กซิโก ยูเครนค่ะ กลุ่ม B จะแข่งที่ประเทศญี่ปุ่น มีญี่ปุ่น บราซิล ตุรกี เบลเยียม บัลแกเรีย เปอร์โตริโก อาร์เจนตินา เปรู กลุ่ม C แข่งที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ มีเจ้าภาพโปแลนด์ อิตาลี สหรัฐ เยอรมนี ไทย โคลัมเบีย เกาหลี และสโลวีเนียค่ะ การแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มละ 8 ทีม จะแข่งแบบพบกันหมดนะคะ ทั้ง 8 ทีมนี้รวมทีมละ 7 นัด สาวไทยก็จะแข่งทั้งหมด 7 แมตช์ 7 นัด 7 คู่ต่อสู้ ในแต่ละกลุ่มมี 8 ทีม จะเอาผู้ที่ทำคะแนนสูงที่สุด 2 ทีมเท่านั้น เข้ารอบโอลิมปิกทันที ก็เหมือนคนที่ชนะเยอะที่สุดนั่นแหละค่ะ ก็เข้ารอบไป 2 ทีมแรก การนับ point หรือนับคะแนนหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะ ถ้าเราชนะ 3-0 เซตหรือ 3-1 เราจะมี 3 คะแนนเลยนะคะ ถ้าเราชนะ 3-2 เราจะบวกเพิ่ม 2 ถ้าเราแพ้ 2-3 เราจะบวกเพิ่ม 1 คะแนน และถ้าเราแพ้ 0-3 หรือ 1-3 เราจะไม่ได้สักคะแนนนะคะ ในรายการนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะ 2 อันดับแรกของแต่ละกลุ่ม ซึ่งมีกลุ่มละ 8 ทีมเนี่ย เอาแค่ 2 อันดับแรกเข้าโอลิมปิกทันที ส่วนโควต้าที่เหลือจะตัดสินรอบสุดท้ายในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเดือนมิถุนายนปี 2024 ปีหน้า ซึ่งก็แบบอีกไม่นานเลย แต่ไม่สิ สาวไทยจะต้องได้ 2 อันดับแรกในเดือนนี้ และการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกนี้นะคะ มีการเก็บคะแนนอันดับโลกหรือว่า World Ranking ด้วย ก็คือใน 7 ทีมที่สาวไทยจะเจอเนี่ย โปแลนด์ อิตาลี สหรัฐ เยอรมนี โคลอมเบีย เกาหลี และสโลวีเนียเนี่ย ถ้าสาวไทยชนะคะแนนก็บวกเพิ่ม ถ้าแพ้คะแนนก็ลดลงถูกหักเท่านั้นเองค่ะ และแข่งแบบนัดเดียวจบ รายชื่อที่ทาง FIVB หรือว่าวอลเลย์บอลเวิลด์ประกาศนะคะของสาวไทย อย่างที่ได้ทำคลิปไปแล้วย้อนดูได้ มีรายชื่อที่น่าสนใจนั่นก็คือ รายชื่อของเซตเตอร์นุสราต้อมคำมีโผอยู่ในรายชื่อนี้ด้วย เปอร์เซ็นต์สูงไหมที่นุสราต้อมคำจะติด 14 คนสุดท้ายที่ทางโค้ชด่วนส่งรายชื่อ ที่จริงส่งรายชื่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะใน 14 คน ก็มารอลุ้นกันพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ทุกคนในการที่ทางสมาคมจะประกาศ 14 คนสุดท้ายออกมานะ ขอมาเล่าตารางการแข่งขันสักเล็กน้อยนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าโหดแค่ไหน ในการที่เราแข่งขันระดับโลกแบบนี้ เขาจัดตารางแข่งขันกันอย่างไรบ้าง ในวันแรกนะคะ วันที่ 16 เลย เริ่มการแข่งขันรายการนี้ ไทยจะเจอกับเยอรมนีค่ะ เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ต่อไปเลยค่ะ ไม่ได้พักวันรุ่งขึ้นเลย 17 กันยา ไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกา 1 ทุ่มครึ่งเหมือนกัน หลังจากนั้นเว้นให้ว่าง 1 วันค่ะ พัก 1 วัน จะเจอกันอีกทีวันที่ 19 กันยา ไทยจะเจอกับอิตาลีค่ะ 1 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม และไม่พักนะคะ ต่อเลยวันรุ่งขึ้น โอ้โห หนักจริงๆ วันที่ 20 กันยาไทยจะเจอกับโปแลนด์ค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง วันที่ 21 ได้พัก 1 วันค่ะ มาเจอกันอีกทีวันที่ 22 ไทยจะเจอกับสโลเวเนีย เวลา 1 ทุ่มครึ่งค่ะ และต่อเลยวันที่ 23 กันยา ไทยเจอเกาหลีใต้ 1 ทุ่มครึ่งเหมือนกัน และต่อเลยค่ะ ไทยจะเจอกับโคลอมเบีย 24 กันยา 1 ทุ่มครึ่ง สรุปตารางจะเป็นอย่างนี้นะคะ แข่ง 2 นัด เว้นวันหนึ่ง แข่ง 2 นัด เว้นวันหนึ่ง และแข่ง 3 นัดติด โหดมันฮาไปเลยไหมล่ะ อย่างแข่ง 3 นัดติดนะคะ มีโอกาสที่เราจะได้คะแนนมากที่สุดก็คือ 3 นัดนี้ก็คือสโลเวเนีย แข่งวันที่ 22 วันที่ 23 แข่งกับเกาหลีใต้เลย วันที่ 24 แข่งกับโคลอมเบียที่จริง ถ้าเราชนะรวดเราก็ได้คะแนนนะคะ แต่โอ้โหตารางการแข่งขันก็เหมือนโหด แต่ว่าเหมือนเขาก็จัดแบบถูกต้องทุกคน คือถ้าเราเจอทีมที่อ่อนกว่า เราก็เหมือนไม่ต้องมีเวลาพักเท่าไหร่ ก็คือแข่งติดต่อกันไปเลย แต่ถ้าเราเจอนัดแรกเยอรมนี นัดต่อไปสหรัฐเลย เราเจอทีมหนักมา เขาก็ให้เราเว้น 1 วัน และไปเจอกับอิตาลี ต่อด้วยโปแลนด์เลย อันนี้น่าจะหนักที่สุด นี่แหละค่ะทุกคนตารางการแข่งขันที่โหดในการคัดโอลิมปิก ซึ่งเป็นความฝันความหวังสูงสุดของนักกีฬาทั่วประเทศทั่วโลก ที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้โหแต่ตารางโหดจริง เหมือนวัดความอดทนของนักกีฬาวัดศักยภาพของนักกีฬาล้วนๆเลยนะ วัดฝีมือวัดความสามารถไม่พอวัดร่างกายวัดสภาพจิตใจด้วย นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่วอลเลย์บอลเวิลด์ยกย่องสาวไทยเป็นราชินีแห่งทวีปเอเชีย ในการคว้าแชมป์การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเมื่อวานมาได้ การคว้าแชมป์ในรอบ 10 ปีที่ประเทศตนเองก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ รวมไปถึงนำตารางนำข้อมูลบางส่วน ในการแข่งขันสถานีต่อไปนั่นก็คือ Road to Paris นะคะในการคัดโอลิมปิก มาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบมาค่ะ ทุกคนคิดว่าสาวไทยจะได้เป็น 2 อันดับแรกของกลุ่มเพื่อเข้าสู่โอลิมปิกในรอบนี้ได้เลยหรือไม่ เราเหลือเวลาเพียง 9 วันเท่านั้น เรานับถอยหลังอีก 9 วันเท่านั้น ในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกที่เป็นรายการสูงที่สุดนะคะ ในปีนี้นะ เพื่อจะตามความฝันของนักกีฬาเองของสมาคมรวมไปถึงของแฟนวอลเลย์บอล 9 วันนี้ที่เราจะนับถอยหลัง เราต้องบินไปที่โปแลนด์ด้วยนะคะ ซึ่ง โหดอีกแล้ว ในการบินไปโปแลนด์นี่โหดทุกที ใช้เวลานาน บวกกับไปเจอเจ้าภาพ ไปเจอกองเชียร์ที่แบบพร้อมจะส่งเสียงให้กับทีมชาติไทยอะทุกคน โอ้ แค่คิดแล้วก็สู้ๆ เลยค่ะ สาวไทย สู้อย่างเดียว เราต้องทำตามความฝันของเราให้สำเร็จ นักกีฬาหวังกันทุกคนนะคะ รายการนี้เหนื่อยไหม แอดว่าเหนื่อยมากๆ เราเพิ่งคว้าแชมป์ทวีปเอเชียเสร็จใช่ไหม เราแข่งหนักมากๆ แข่งติดต่อกัน แล้วก็ต้องเข้าแคมป์ทีมชาติเลย นับถอยหลังอีก 9 วันเพื่อบินไปโปแลนด์และแข่งเลยนะคะ โอ้ มีคำพูดอย่างเดียวนั่นก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะสาวไทย สู้ สู้ไปพร้อมกัน สู้ไปพร้อมกับแฟนๆ วอลเลย์บอลเนี่ยแหละ พวกเราก็รอส่งกำลังใจ รอส่งให้สาวไทยทำผลงานออกมาให้เต็มที่ในสถานีต่อไปคัดโอลิมปิกนี้ด้วยนะคะ อ่ะ มีอะไรอยากบอกสาวไทยกันไหม บอกเลยค่ะ เล่าสู่กันฟัง บอกพวกเธอกันหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด
กันบ้างทุกคนเนาะ มีความคิดเห็นจั่งใด มีคอมเมนต์จั่งใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปของออนเด้อจ้า ออนต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่องพี่เพลินเพลินไพรีหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ที่ออนได้มารีแอคชั่นเนาะทุกคน ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ถ้าลุ้นกันต่อๆ ไปเนาะทุกคนว่าไทยจะพบประเทศใดประเทศใดแล้วจะมีผลแบบใดเนาะออกมา แต่ที่แน่ๆ ก็คือทั้งคนไทยและกะคนลาวก็พร้อมจะเป็นกำลังใจให้เนาะทุกคน เป็นกำลังใจให้สุดๆ เลยเนาะ มีแต่คำว่าสู้ๆ ต่อไปเด้อประเทศไทยเนาะ บ่ว่าจะแพ้หรือชนะ เฮากะเป็นกำลังใจให้กัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองจ้า โอเคจ้า คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้หลายๆ เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหลายๆ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ